อันดาจะเล่นทำไมไม่เรียกวะ กดรับด้วยดิ อันดาทำไมไม่กดรับวะ
กูไม่อยากเล่นกับมึง และมึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูด้วย
มึงเป็นอะไรอ่ะ
ก็แม่มึงส่งคลิปให้พ่อกูไง
คิดอะไรวะ
กูเคยคิดนะ ว่าผู้ใหญ่เขาทะเลาะกันแม่งไม่เกี่ยวกับเรา กูกับมึงเป็นเพื่อนกันได้ กูแม่งควายเองว่ะ
วันนี้เพื่อนไปไหนอะ
เลิกคบมันแล้ว ทั้งบ้าน
โอด เครียดวะเนี่ย
เบื่อแล้วว่ะ อยากเล่นอะไรที่สะใจกว่านี้
งั้นเล่นของจริงเลย เจอกันสนามบีบีกันเสาร์นี้
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย